จู่ๆก็มีอาการชาบริเวณปลายเท้าปลายมือเป็นตะคริวบ่อยจังเลยยิ่งเวลานอนเนี่ยโอ๊ยตะคริวกินอีกแล้วต้องตื่นมากลางดึกแล้วเป็นทีนึงก็ทรมานนอนหลับก็ยากบางคนนี่นอนหลับเยอะแล้วตื่นมายังรู้สึกอ่อนเพลียอยู่เลยจริงๆแล้วร่างกายของเรานะคะนอกจากที่เราจะได้รับสารอาหารทั้งห้าหมู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่แล้วก็ไขมันสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือวิตามินค่ะถึงแม้ว่าวิตามินร่างกายของเราเนี่ยจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ไม่เยอะความต้องการของร่างกายน้อยกว่าสารอาหารประเภทอื่นวิตามินทั้งหมดวันนี้ที่จะยกตัวอย่างมาอย่างเช่นวิตามินซีค่ะวิตามินดีวิตามิน เอ นะคะแคลเซียมสังกะสีแมกนีเซียมสารอาหารวิตามินพวกนี้ค่ะอยู่ในอาหารที่เราทานเข้าไปอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้เนื้อแดงเนื้อนมไข่อะไรพวกนี้ค่ะสารอาหารเหล่านี้จะมีวิตามินผสมอยู่ในนั้นอยู่แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าร่างกายของเราขาดอันไหนใครที่มีอาการนอนไม่หลับบ้างคะนอนหลับยากเหลือเกินแล้วก็นอนโอ้นอนพยายามหลับยังไงก็ข่มตาหลับยากมากๆต้องการที่จะพักผ่อนแต่ทีนี้ไม่สามารถที่จะหลับได้หลับหลับตื่นตื่นจนทำให้รู้สึกอ่อนเพลียเนาะแล้วก็จะทำให้เราเป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดได้ง่ายแล้วก็จะมีอาการเหมือนคนสมาธิสั้นและมีอาการปวดหัวตามมาได้ค่ะซึ่งอาการเหล่านี้นะคะอาจจะเป็นผลมาจากการที่ร่างกายของเรามีระดับแมกนีเซียมต่ำเกินไปเพราะแมกนีเซียมมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้คลายความเครียดช่วยให้กล้ามเนื้อรู้สึกผ่อนคลายค่ะแมกนีเซียมเนี่ยนะคะก็จะมีในอาหารหลายชนิดเลยค่ะอย่างเช่นถั่วลันเตาผักโขมข้าวโพดหวานเมล็ดอัลมอนด์นะคะเมล็ดทานตะวันเมล็ดฟักทองแล้วก็ในกล้วยก็มีแมกนีเซียมเช่นกันค่ะอาการต่อไปก็คืออาการที่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนเพลียค่ะกล้ามเนื้ออ่อนแรงปวดกล้ามเนื้อจังเลยปวดตามข้อตื่นมาแล้วก็ไม่ค่อยสดชื่นนะคะนั่นก็คืออาจจะเกิดจากร่างกายของเราเนี่ยค่ะขาดวิตามินซีเพราะว่าวิตามินซีนะคะมีความสำคัญเกี่ยวข้องกับการสร้างคอลลาเจนในร่างกายของเราค่ะปกติแล้วในร่างกายของเราเนี่ยสามารถสร้างคอลลาเจนขึ้นมาได้เองนะคะแล้วก็วิตามินซีนี่เป็นตัวช่วยสร้างคอลลาเจนขึ้นมาในร่างกายฉะนั้นนะคะส่วนประกอบในร่างกายของเราในเนื้อเยื่อหรือว่าส่วนประสานอื่นๆในร่างกายบริเวณกระดูกอ่อนหรือบริเวณกล้ามเนื้อจะมีหลอดเลือดผิวหนังอะไรพวกนี้รวมอยู่ด้วยพวกนี้จำเป็นที่จะต้องได้รับวิตามินซีเพราะว่าวิตามินซีเป็นตัวที่ช่วยสร้างคอลลาเจนคอลลาเจนก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้พวกกระดูกอ่อนหรือกล้ามเนื้อหลอดเลือดของเราเนี่ยค่ะแข็งแรงมากขึ้นวิตามินซีเนี่ยมีในอาหารอะไรได้บ้างมีอยู่ในผักผลไม้หลายชนิดเลยค่ะ อย่างเช่นพริกหวานสูงที่สุดเลยด้วยสูงกว่าส้มกับมะนาวอีกนะค่ะแล้วก็มีในบรอกโคลีนะคะมีในคะน้าใบปวยเล้งใบมะรุมส้มมะขามป้อมสตรอเบอรี่ฝรั่งแล้วก็ลิ้นจี่ค่ะอาการต่อไปก็คืออาการกล้ามเนื้อหดเกร็งนะคะขากระตุกหรือว่าเป็นตะคริวบ่อยๆนั่นเองค่ะถ้ามีอาการนี้บ่อยๆเนี่ยค่ะนั่นหมายถึงว่า ร่างกายของเราเนี่ยขาดโพแทสเซียมค่ะ ถ้าโพแทสเซียมต่ำเนี่ยค่ะจะทำให้เกิดตะคริวได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะบริเวณน่องค่ะ มันไม่คลายสักทีมันบีบอย่างเดียวเลยค่ะ บิดเป็นก้อนเป็นลูกเป็นลูก กดปลายเท้าก็แล้ว นั่งทับก็แล้ว เหยียดขาก็แล้ว ปวดมากจนทนไม่ไหวต้องนั่งร้องไห้กลางดึกเลยนะคะ นั่นหมายถึงว่าโพแทสเซียมในร่างกายของเราต่ำลงค่ะ โพแทสเซียมเนี่ยค่ะมันมีในอาหารชนิดไหนบ้าง อย่างเช่นโกโก้ ลูกพรุน ลูกเกด เมล็ดทานตะวัน อินทผลัม ปลาแซลมอน ผักขม เห็ดกล้วย แล้วก็ส้มค่ะต่อไปก็เลือดกำเดาไหลง่ายแล้วก็หยุดยาก สาเหตุเนื่องจากว่าร่างกายของเราขาดวิตามินเคค่ะ วิตามินเคเนี่ยนะคะก็จะมีส่วนสำคัญต่อการแข็งตัวของเลือดค่ะ ถ้าเกิดว่าร่างกายของขาดวิตามินเคเนี่ยนะคะ มันจะส่งผลทำให้เลือดไหลออกง่ายแล้วก็หยุดยาก เวลาโดนมีดบาดเอาผ้าสะอาดๆเนี่ยนะคะกดแผลไว้สัก สองถึงสาม นาทีเลือดก็หยุดไหลแล้ว แต่ในคนที่เขาขาดวิตามินเคนอกจากที่จะมีอาการเลือดออกง่ายและหยุดยากแล้วนะคะ อาจจะมีอาการเลือดออกผิดปกติด้วยค่ะ อย่างเช่นมีเลือดออกในทางเดินอาหารนะคะ มีเลือดกำเดาไหลหรือว่ามีจุดจ้ำเลือดจุดเขียวๆม่วงๆตามตัวได้ง่าย วิตามินเคจะมีอยู่ในอาหารประเภทไหนบ้างนะคะ ก็อย่างเช่น ชาเขียวค่ะ ผักใบเขียวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผักโขม คะน้า แตงกวาด้วย กินทั้งเปลือกนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วกินทั้งเปลือกนะ ถ้าปอกเปลือกแล้วเนี่ยวิตามินเคก็จะหายไปได้รับมาแค่นิดเดียว เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ววิตามินเคมันจะอยู่ตรงเปลือกแตงกวาค่ะแล้วก็ผักกุ้ยช่ายนะคะ กวางตุ้งค่ะ ผักชีฝรั่ง ใบโหระพา ใบกระเพราค่ะ บรอกโคลี แล้วก็ผักกาดหอม แล้วก็อาการต่อไปใครที่ผมร่วงเยอะบ้างคะ อาการผมร่วงเนี่ยค่ะ ก็เกิดจากการขาดธาตุสังกะสีค่ะ ธาตุสังกะสีก็เป็นวิตามินแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะคะ ที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ สังกะสีนี่เขามีความจำเป็นต่อร่างกายนะคะ เพราะว่าเขาช่วยเสริมสร้างรากผมหรือรากขนในร่างกายเนี่ยค่ะ ให้มีความแข็งแรงมากขึ้น แร่ธาตุสังกะสีจะมีเยอะในอาหารประเภทเนื้อแดง เนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อหมูค่ะ ตับ แล้วก็อาหารทะเล ก็ประเภทหอยนางรม กุ้ง ปู ปลาแซลมอนนะคะ ในผักผลไม้ก็จะมีอย่างเช่นมะเขือเทศ มันเทศ หน่อไม้ฝรั่ง เห็ด ข้าวกล้อง แอปเปิ้ล สับปะรด ถั่วดำ ถั่วแดงค่ะ